ทุกวันนี้สินค้าจากทั่วทุกมุมโลก สามารถเดินทางถึงมือเราได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลแค่ไหนการขนส่งทางอากาศคือกุญแจสำคัญที่ทำให้โลกทั้งใบเชื่อมต่อกันได้ง่ายขึ้น เรามาดูข้อมูลส่งออกของประเทศไทย แยกตามประเภทสินค้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กัน คอมพิวเตอร์และส่วนประกอบประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ อัญมณีไม่รวมทองคำประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ รถยนต์และส่วนประกอบประมาณ สามหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ผลไม้ประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ข้าวประมาณ สามพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ยางพาราประมาณ สามพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ เมื่อ shipper หรือผู้ส่งสินค้ายืนยันออเดอร์ข้อมูลการขนส่งจะถูกส่งต่อไปยัง Freight Forwarder เพื่อจัดการขั้นตอนต่อไป Freight Forwarder ทำการ booking พื้นที่ขนส่งกับ Airline หรือ Airline Agent เพื่อจองเที่ยวบินล่วงหน้า Cargo Agent รับสินค้าที่โกดังต้นทางพร้อมตรวจสอบเอกสารเช่น Packing List และ Commercial Invoice เข้าสู่ขั้นตอน Export Customs Clearance โดยเจ้าหน้าที่ศุลกากรตรวจสอบเอกสารและอนุมัติการส่งออก สินค้าถูกนำส่งไปยังคลังสินค้าสนามบินหรือ Cargo Terminal เพื่อรอการโหลดขึ้นเครื่องบิน Ground Handling Agent ทำการโหลดสินค้าเข้าสู่เครื่องบินตามเที่ยวบินที่ได้ทำการจองไว้ เมื่อถึงสนามบินปลายทางสินค้าจะถูกขนถ่ายออกจากเครื่องบินและเคลื่อนย้ายไปยัง Import Warehouse ดำเนินการ Import Customs Clearance โดยศุลกากรปลายทางตรวจสอบเอกสารและคิดภาษีนำเข้า สุดท้ายสินค้าจะถูกส่งมอบให้กับ consignee หรือผู้รับปลายทาง